สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อคลุมอีกตัวหนึ่งค่ะ ทีนี้ลายนี้เป็นลายถักที่ไม่ยากนะคะ เป็นเสื้อคลุมยาวๆ แขนสี่ส่วนเนาะ แขนสี่ส่วน แต่ลายถักเนี่ยค่ะ เป็นลายถักดักเล็กๆ แต่ว่าน่ารักดีค่ะ ตัวนี้เป็นคอแหลมนะ ตรงนี้ไล่คอขึ้นไป แล้วก็ทำสาบ อันนี้ก็เป็นเสื้อคลุม แล้วก็มีอะไรติดตรงคอนิดหนึ่ง เสื้อคลุมทับ เห็นแล้วก็เสื้อคลุมยาวๆ ก็สวยดีค่ะ สวยดี เป็นลายถักที่ไม่ยาก ลายถักง่ายๆ ส่วนตัวแขนนี่ทำแขนแล้วเอามาต่อนะคะ ทำแขนเป็นผืนนะ แล้วมาต่อตรงหัวไหล่ ทำแขน ตรงชายนี่ก็ยาว ยาวเลยสะโพกเราลงไปนะ นะคะ อันนี้ไม่มี เพื่อนแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ แบบมันเนาะ เวลาเราถักเราจะได้ถ้าเกิดมีลายเราจะได้ถักแบบนี้แบบเสื้อเขาอะค่ะ เพราะของนางแบบต่างประเทศเนี่ยแบบเสื้อเขาจะสวย เขาคือ ดูแล้วแบบมันสวยดีค่ะ มันไม่เหมือนบ้านเราไม่เชย <laughs> ไม่เชยนะ ทีนี้ตัวนี้มีแพทเทิร์นลายถักอยู่นะคะ เดี๋ยวบุภาจะให้ดู อันนี้แคปหน้าจอไว้แล้วนะ บุภาค้างไว้ให้นิดนึง เดี๋ยวมาดูลาย แพทเทิร์นมันค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้แคปลายไว้ได้นะคะ เป็นตัวลายนะ ลายดูง่าย พอดีว่าเผอิญว่าบุภาไปดูลายถักแล้วมันมีลายของตัวนี้อยู่ ก็มาถัก เดี๋ยวบุภาจะถักให้ดูหน่อยนึงค่ะ ถักให้ดูหน่อยนึง แคปหน้าจอไว้แล้วนะคะ เพราะอันนี้ลายถักตรงด้านขอบมันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นขอบเสื้อนะ ตรงที่สาบมันนะคะ ตัวที่ชนกัน ให้เราขึ้นตามนี้นะ ขึ้นตามนี้ นะคะ ค้างหน้าจอให้แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็จะ ง่ายหน่อย คือบางแบบเนี่ยบุภาก็ได้มาตัวอีนี้ด้วย คือมีลายค่ะ บางทีเราไปถ่ายลายเขาเนี่ย เยอะอยู่ เรามาทำ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างถัก บุภาจะทำตัวอย่างถักให้ดูหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันนี้แคปไว้แล้วนะ ตอนนี้บุภาถักมาให้ดูได้หน่อยหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้เป็นไหมพรมเส้นเล็กของวีนัสนะคะ ไหมพรมเส้นเล็กนะ ของวีนัส ถ้าเสื้อตัวนี้ถ้าเป็นไหม100 กรัม ใช้อยู่ประมาณ ถ้า5 ม้วนนะ ถ้าอย่างไซส์ XL มันของบุภาใช้5 ม้วน เพราะมันชายมันยาวเนาะ แล้วก็แขน4ส่วน แขน4ส่วน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันค่ะ บุภาจะทำลายให้ดูหน่อยหนึ่งนะคะว่าขึ้นยังไงนะ สักช่วง เข็มนะบุภาใช้เข็ม 1.3 นะ เข็ม 1.3 มันจะแน่นดีค่ะมันไม่ต้องเวลาเรารีดออกมามันไม่ได้ย้วยมาก ก่อนอื่นเราก็ถักโซ่ให้รอบตัวไปก่อนนะคะรอบตัวไปก่อนว่าเราจะเอาความกว้างของตัวเสื้อเนี่ยเท่าไหร่ ว่ารอบตัวเราอะค่ะเสื้อตัวนี้จะเป็นตัวหลวมๆนะเป็นตัวหลวมๆเป็นตัวที่แบบ ใส่แล้วแบบเสื้อคลุมอะเนาะเสื้อคลุม อันนี้บุภาทำตัวอย่างลายให้ดูหน่อยหนึ่งนะคะ พอเราถักโซ่ได้ตามความต้องการแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนอันนี้เราก็ขึ้นต้นด้วยโซ่3นะ โซ่3แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งปักลงหลัก นะคะ ดึง2จังหวะ ในตัวอย่างมีอยู่นะแล้วก็โซ่1โซ่1นะคะ เว้นมา1 2 3มาปักลงหลักที่4พันหัวเข็มนะมาปักลงหลักมาปักลงโซ่ที่4นี่นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งดึง2จังหวะแล้วก็โซ่3โซ่3พันหัวเข็ม1ครั้ง ลงที่เดิม ลงที่เดิมนี่นะ นี่นะคะ แล้วก็โซ่1โซ่1เว้นมา3 1 2 3มาปักลงหลักที่4หลักที่4นะบัดโซ่ที่4โทษที โซ่ที่4นี่นะ พันหัวเข็ม1ครั้งดึง2จังหวะ ปัก แล้วก็โซ่ถัดมาก็พันหัวเข็มอันนี้3หลักเรียงกันนะคะ3หลักเรียงกัน3หลักเรียงกัน นี่นะหลก ปักลงตามช่องนะคะ3หลักเรียงกัน แล้วก็โซ่1เว้นมา3 2 3มาปักลงโซ่ที่4เนี่ยค่ะสับวางกันอย่างนี้ อันนี้โซ่3โซ่3นี่นะคะ อันนี้นะ แล้วก็โซ่1เดี๋ยวบุภาทำตัวอย่างให้ดูหน่อยหนึ่งนะคะทำให้ดูตัวอย่างหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็ ด้านข้างมันก็จะใช้2หลักด้านข้างนะใช้2หลัก นี่นะคะ ด้านข้างเราใช้2หลัก พอแถวต่อมา นะโซ่3โซ่3แล้วก็ บวกอีกโซ่หนึ่งเป็นโซ่4โซ่4นะตรงมุมนี้ พันหัวเข็ม ทำหลักลงในช่อง ทั้งหมด7หลัก1 2 3 4 5 6 7หลักแล้วก็โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มลงตรงหลักกลางนี้นะคะหลักกลางนี่นะ ดึงสองจังหวะ คือส่วนใหญ่จะใช้โซ่หนึ่งค่ะโซ่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิม7หลัก อันนี้ใช้ไหม summer ได้นะคะใช้ไหม summer ได้ ใช้ไหม summer ก็จะถักสวยนะบ้านเรานะ มันก็จะทิ้งพอรีดแล้วมันก็จะทิ้งตัวดี แต่ของหมูผาเนี่ยชอบไหมพรมเพราะว่ามันถักได้เร็วได้ไว เห็นเป็นรูปเป็นร่างได้ไวแต่ถ้าจะให้ดีๆต้องเป็นไหม summer ค่ะ ไหมสวยๆอันนี้7หลักนะ7หลักลงในช่อง โซ่หนึ่ง แล้วก็ปักตรงนี้ ตรงมุม นี่นะคะ แล้วพอมาอีกแถวหนึ่ง โซ่สี่ โซ่สี่นะ พันหัวเข็ม ปักลงตรงนี้นะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง นี่นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งโซ่หนึ่ง เว้นมาสองช่องมาปักลง เว้นมาสองหลักมาปักลงหลักที่สาม พันหัวเข็มนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งสามหลัก ติดกัน นี่นะ ลงตามช่องนะสามหลักลงตามช่อง แล้วก็ โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งนะคะตรงนี้นะ ปักลงหลักตรงนี้นะพันหัวเข็มนะคะหนึ่งครั้ง นี่นะแล้วก็โซ่สาม หลายคนอาจจะดูในแบบก็ ทำได้แล้วค่ะดูในแบบก็ทำได้ แต่หลายคนอาจจะไม่อยากจะดูที่ถักนี่นะ เอาที่สะดวกนะคะ โซ่หนึ่งจะเป็นโซ่หนึ่งเสมอนะ อันนี้ใช้ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งดึงสองจังหวะนะคะ ดึงสองจังหวะ อันนี้โซ่หนึ่ง ด้านข้าง เราก็ทำหลักนี่นะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แถวนี้จะได้แบบนี้ พอมาอีกแถวหนึ่ง โซ่สาม แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะลงไปอีกสามหลัก ลงไปอีกสามหลักนะ สามหลัก แล้วก็โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงตรงหลักกลางหลักกลางนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง อันนี้ก็เจ็ดหลัก พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเจ็ดหลัก ลงตรงนี้ มันจะเป็นสับบ่างกันอยู่ค่ะบุภาว่าสวยอยู่นะลายนี้สวยอยู่อยากถักอยู่ แต่ว่าที่ถักคามืออยู่หลายตัวเหลือเกิน ต้องเอาให้ทางโน้นเสร็จมีเสร็จบ้างนะ <laughs> ที่คามืออยู่ อันนี้เจ็ดหลักนะคะเจ็ดหลัก มันก็ไม่ได้ถักได้ไวมากขนาดนั้นนะคะไหมนี่ขนาดไหมพรมนะ ก็กว่าจะได้นะก็จะได้เป็นตัวอันนี้ก็หลักกลางนะคะหลักกลาง โซ่หนึ่งโซ่หนึ่งเสมอนะที่เว้นกันอันนี้ก็สี่หลัก พันหัวเข็มสี่หลักลงในช่องนี้ อันนี้สมมุติมันเป็นมุมมันนะตรงสาบมันนะ ตรงที่จะไอ้นี่กันนะคะ เสื้อคลุมเสื้อคลุมใส่ทำงานสวยดี นี่นะ พอมารอบนี้ โซ่สาม เวลาขึ้นด้านข้างโซ่สามแล้วก็ทำหลักพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปักลงหลักที่สอง หลักที่สองโซ่หนึ่ง อันนี้ก็ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปักลงหลักนี้ โซ่สาม นะคะ โซ่หนึ่งอันนี้เราก็ เว้นสองหลักมาปักลงหลักที่สาม พันหัวเข็มนี่นะคะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง อันนี้ไปแบบช้าๆนะคะเพราะลายมันไม่ยากนะลายมันไม่ยาก ทำตัวอย่างลายให้ดูหน่อยหนึ่ง เนี่ยค่ะพอมันโซ่หนึ่งนะโซ่หนึ่งตรงนี้ก็พันหัวเข็ม เนี่ย หนึ่งสองสามโซ่สาม พันหัวเข็มแล้วก็ปัก โซ่หนึ่ง อันนี้ก็ สองหลัก เว้นมา2หลักตรงข้างหน้านะคะ2หลัก นี่นะ รอบนี้ นะคะ ก็สวยนะเดี๋ยวรอบต่อไปเราก็ทำได้แล้วนะเนี่ยค่ะ พอไปรีดมันก็จะสวยเป็นดอกสวยอยู่นะบุภาว่า พอถักออกมานี่ยังไม่ได้รีดนะยังไม่ได้รีดถ้ารีดออกมาแล้วสวยอยู่นะเนี่ย บุภาว่าโอเคอยู่นะ หน้าถักไว้ใช้ เป็นเสื้อคลุมเนี่ยค่ะ สวยอ่ะ อันนี้ถักมันต้องเป็นสีเดียวนะลายนี้นะ สีนี้ก็สวยนะเนี่ยส้มอ่อนเนี่ย หาใหม่บางทีไม่ได้ไปร้านใหม่ค่ะสั่งในเน็ตก็ สั่งใน Lazada เอ้า ไม่มาส่ง บอกแคนเซิลยกเลิกก็เลยงงกับมันจริงๆ <laughs> ใหม่ที่สวยๆนะ ไม่มาส่งเราก็รอ เนี่ยนะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง นี่นะคะตั้งไว้1วิเผื่อใครจะแคปไว้นี่นะคะ ด้านขอบมันจะได้ทำถูกนะด้านข้างค่ะนี่เขาเขียนละเอียดนะเนี่ย จะเป็นของประเทศอะไรไม่รู้ไปแคปเขาไว้ตั้งนานแล้วค่ะ แต่เสื้อเนี่ยไม่ผิดหวังเลยอะเสื้อสวย ตรงคอนี่ก็เราก็ล่นเห็นไหมคะล่นดอกล่นข้างเนี่ยค่ะ ลดไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไปถ้าเป็นคอแบบนี้นะ คอแบบเขามันก็สวยค่ะคอแล้วก็ เราหาเป็น หรือเราจะทำเป็นกระดุมก็ได้นะกระดุมเม็ดเดียวอะแล้วก็เป็นสายเอามา ทำโซ่เป็นสายเอามาติดแล้วก็ติดกระดุมเม็ดเดียวก็ได้ หรือจะหาเข็มกัด สวยๆมาติด แขนนี่ก็สวยดีคือแขนลักษณะนี้ค่ะมันทำให้ข้อศอกเราไม่ด้านนะเวลาเรานั่งกับโต๊ะกับอะไร บางทีบุพาเนี่ยชอบใส่เสื้อแขนสั้นข้อศอกนี่ดำไปหมดเวลาเรานั่งกับโต๊ะนะ มันถูไปไถมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเสื้อสี่ส่วนอย่างเงี้ยข้อศอกเราจะ ถนอมข้อศอกเราอะ <laughs> เนี่ยค่ะแคปหน้าจอไว้สวยดีค่ะแบบของต่างประเทศอาจจะได้แบบมาอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าเพื่อนมีแล้วก็ไม่ว่ากันนะ สีชมพูนี่ก็สวยนะ สีชมพูถักออกมาแล้วเนี่ย ก็สวยรีดออกมาก็อยู่ที่ว่าเพื่อนจะเอาสีอะไรนะบุพาก็เสื้อ คือสั่งสีมาแล้วมันก็จะมีสีอยู่เดิมๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่เห็นแล้วชอบใจอ่ะเสื้อตัวนี้เสื้อคลุม ใส่ไปไหนๆบางทีเรามีเสื้อตัวในตัวหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็ คลุมทับไปไปเดินห้างเดินอะไรแต่ตอนนี้ยังไปเดินไม่ได้นะ โควิดมารอบนี้สาหัสสากันก็ฝากเพื่อนไว้ ก็ระวังเนื้อระวังตัวนะไปไหนมาไหน เจลติดมือไปตลอดนะคะ ก่อนจะจับอะไรก็ เช็ดก่อน ต้องมีอะไรผ้าเปียกนะ กระดาษทิชชู่เปียกอะค่ะติดไปด้วยแล้วก็ เจล คือตรงนี้เราประมาทไม่ได้เลยเพราะว่าใครมาจับอะไรมาอะไรเนาะ ก็ฝากไว้ค่ะบุภาก็วันพุธก็ไปทำงานแล้ว วันนี้ก็เอามาลงให้เพื่อนดูเพราะว่า หลายวันที่ผ่านมานี่ไปปั่นชุด เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว2ชุดได้ใส่สวยๆต้อนรับปีใหม่ค่ะฝากเพื่อนไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปของบุภาดีมีประโยชน์นะคะก็ฝากแชร์ ให้เพื่อนๆของท่านดูด้วยก็ได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ